คุณสวัสดีครับคุณดูวันนี้ผมมาอัดคลิปกับเพื่อนสองคนของผมภูเก็ตกับภูมินะครับ สามคนนะครับ
หมายถึงว่าเพื่อนนะสองคน
เพื่อนสองคนกับผมอีกหนึ่งคนนะครับ
เอาเอาแกะแกะเข้ากล้องสิลูก
ผมจะเอาสามอัน อีกสองอันผมจะให้เพื่อนผมนะ
ฮะ อ้าว
ผมขอแกะอันหนึ่งก่อนนะครับ
ได้ได้
จับไปได้ มันหนาๆครับอันนี้
อย่าเพิ่งแกะนะสองคนเดี๋ยวสองคนค่อยมาแกะ
โอ้โหไท
หน้าในคลิปอ่ะ
ไทเลอร์เป็นเจ้าของแสง
แกะได้แล้ว
โอ้คนดูอันนี้ครับ อันนี้คือการ์ดครับ เฮ้ยการ์ดเฮ้ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้แกะแต่ว่าต้องมาแกะหน้ากล้อง
โอ้
อ่ะ
ในที่สุดก็ได้การ์ดใหม่ๆนะครับ
อ้าวไทเลอร์
โอ้
เดี๋ยวจะ
อุ้ยเฮ้ยตัวนี้ดี ตัวนี้คืออะไรอ่ะ
Spider Speaker ครับ
อ๋อ อ่ะคนต่อไปใคร
คนต่อไปภูเก็ตครับ
อ่ะให้ภูเก็ตมา
ต่อไปตาเรา
ใช่
อ่ะภูภูเก็ตมาแล้วก็ต่อหลังจากภูเก็ตก็เป็น
เหลืออีกสี่ห่อนะครับ
ภูมิอ่ะไทเลอร์ลุกลุกลุกให้
ภูเก็ตแกะในนี้
อ่ะไม่ไม่ไม่ต้องให้เขานั่งตรงนี้อ่ะ
เขาแกะอันนี้ เขาจะแกะอันนี้
ภูเก็ตมานั่งตรงนี้มา แล้วแล้วทีนี้ก็เอามือมือเข้าไปอย่างนี้จึ๊บไม่ไม่ไม่มาแกะตรงนี้ลูกอ่ะ ภูเก็ตแกะตรงนี้อ่ะ
แกะเลยเด้
เนี่ยแกะได้เลยแกะแกะเป็นไหม
แกะเลย ภูเก็ตอธิบายไปด้วย
อ่ะ
น้อง
อ่ะภูเก็ตพูดพูดได้นะ
ภูเก็ต
อ่ะเอาภูเก็ต
ภูเก็ตไม่พูดเลย
กำลัง ตั้งใจ หุย
เฮ้ย คนดูครับภูเก็ตเปิดได้อันนี้เฮ้ยสองตัว
เฮ้ยเหมือนเฮ้ย สองอันเลยเหรอ
Titan Speaker ครับการ์ด
ได้อะไร
เฮ้ย
อ้าว ตัวอะไรอ่ะ
กาโมฟลิต spider
เอ๊ะ
ดูเลเซอร์กัน
ภูเก็ตอยู่ดีๆก็กลายเป็นเด็กเงียบขึ้นมา
มั้ง มันมันของปลอมครับคุณดู
อ่ะ อ่ะคนต่อไปคนต่อไป
โอเค ต่อไปตา
เอ๊ะได้
อ่ะอ่ะต่อ
ภูมิ
ว่า
ไปต่อไปอ่ะ
อย่าเชื่อถือมันครับ
เอาของ
ตาภูมิครับ
อ่ะ ภูมิอ่ะ
ภูมิพูดได้
วันนี้ผมจะมาแกะนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้รู้นั่นแหละ
สู้ชีวิตมาก
ดีมาก สู้ชีวิตมาก
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะอัปโหลดลง YouTube แล้วก็มาเปิดดูกันด้วยดีไหม อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยแล้วเวลาเราจับห่อห่อเบามากอ่ะ
เออหอ
ลองจับดิ
หอมันโดนแกะไปแล้วไงเอ้ย
อุ้ย
อันนี้ยัง
อุ้ย
เฮ้ยได้การ์ดได้การ์ด
อันนี้ยัง
เขาได้ Skibidi
และและลองดูตัวว่าได้ตัวอะไร
มาดูว่ามาดูได้อะไร
เฮ้ย Cameraman
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย speaker
คาเมล่าแมน หมดแล้วครับ
อันนี้มัน speaker
ไม่มีเหลือแล้วครับจบครับ
โอเค ตา ตาเราอีกสองห่อ
ปิดเลยเหรอ
อ่ะอ่ะยังเหลืออีกสองห่อ
ยังเหลืออีกสองห่อครับคนดู คราวนี้ผมจะแกะเองนะครับ
อ้าวแกะคนเดียวเลยเหรอ
อย่างสู้ชีวิต
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยซื้อมาเยอะกว่านี้นะคราวนี้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมีเพื่อนมา
ผมจะเปิด
โอ้โหไทเลอร์เพื่อนเราสามาบ้านแท้
เหรอ เกดว่าเราอุตส่าห์มาบ้านแท้ๆนะ หรือว่าให้อีกอีกอันนึงให้เพื่อนเป่ายิงฉุบกันไหม นี่ตัวอะไรมีมีจริงๆเหรอ
เฮ้ย
โป๊ะ
ไอ้
โป๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยหยุดหยุดแล้วจะเอามาโชว์คนดู
อ๋อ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 
ทุกคน
ทุกคนดู ดูในดูในเจียวดิทุกคนดูเจียว
ใจเกเร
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 ทุกคนทุกคนทุกคน
เอากล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
ทุกคนเห็น
ทางนี้ทางนี้ ใจ ใจเกเร
ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมที่ผมชี้อยู่คืออะไร
เอา
แล้วก็อันนี้อีกที่มันสำคัญที่สุดขาดไม่ได้เลยห้ามดูได้ นี่ไง
อ่ะคนดูผมขอแกะอันต่อไปแล้วนะคิดซะว่าอันนั้นไม่มีอะไรนะครับน่ากลัวมากครับ
เฮ้ยภูเก็ตภูเก็ตดูจู่ดิ
อ่ะอ่ะ
เอ้ยขอโทษที่กล้องสั่น
วัว
เริ่มมามาแกะในกล้อง
ภูเก็ต
ผมจะแกะอันสุดท้ายแล้ว
อาอาบาซี่ดอดออ้อ
อ่ะ อ่ะอีกอันนึงเป็นอะไร
โอ้ คนดูกะการ์ดก็ดี
เดี๋ยวคราวหน้าคราวหน้าต้องเอามาหกอันเพราะว่าจะ
ดีมากมั้ง แล้วคนดู
เฮ้ย
ได้หารกันลงตัวเนาะ
ไทเลอร์
ใช่เหรอ
อ่ะ
เธอได้ตัวทอง
เฮ้ย
ไหน
ตัวไหนโอ้
เฮ้ย นี่กิน นี่กินเลย
เฮ้ยจริงอ่ะ
คนดูโชคดีมากนี่คือสิ่งที่ดี
เฮ้ ย
เฮ้ย
ที่สุด
ได้เจนเนอรี่ได้เจนเนอรี่
แต่ว่า ในเนื้อเรื่องมันไม่มีนะแต่ว่า
อ้าว
โป๊
อ้าวในเรื่องไม่มีเออแล้วในเรื่องมีมีไอตัวโป๊นี่ไหมอ่ะ
หลังจาก
ไม่มีไม่มี
ไม่
น้องโป
ไม่มี
โป น้องโป
โอ้ยเอามาเราจะเปรียบเทียบคนดูครับเปรียบเทียบระหว่างสองตัวนี้ดูว่ามันต่างกันแค่ไหนครับ
โป
ใครคิดว่าแล้วมันวิธีกลับเขาไม่ได้ไหม
ดูเจ้านี่
อันนี้ของเขา
ใจเกเรกับทีวีทองครับ
ของเขา เอ้ยมันแลกกันไหมมันแลกกันไหม
โอ้ได้ตัวทองครับ
อ่ะเอาเอามาเล่นกันเถอะมามามา
เอ้ยมันแลกกันปะ
โอ้
เอามาเล่นสู้กันมามามา
มาแลกกันปะ
เอามาเล่นสู้กันเอามาเล่นสู้
เอามามามาเล่นกันมาเล่น
อะไรของนาย
กันเรามาตำส้มตำเรามาตำส้มตำวู้
วางตรงนี้เขาจำได้
ตำส้มตำเรามาตำส้มตำเรามาตำส้มตำวู้
ของนาย เฮ้ยเราแลกแล้วเราแลก
กล้องมันอยู่ตรงนี้ อ่ะเอามาเล่นกัน
เราแลกแลกกันครับ
ฮะ
อันนี้ของเขา
ฮะแลกกัน
อันนี้ของเขาการ์ดอ่ะ
อ่ะ
ตำส้ม
ไม่
บ๊ายบายครับคนดูผมไปแล้วครับ